สวัสดีค่ะ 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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง KPASMR นะคะ นะคะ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  วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็นการนวดหน้า นวดหน้า นวดหน้า face massage face massage face massage ให้ทุกคนนะคะ แล้วก็บวกกับเป็นการทำเสียงปากก็คือ inaudible whisper ด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
โอเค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 
ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกสบายนะครับแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะนวดไปเรื่อยๆตรงนี้นะคะวันนี้เสียตาเล่นคอมพิวเตอร์มานะคะจะรู้สึกปวดตรงนี้นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะนวดให้ดูทุกคนเองนะคะ ทำการไป ต่อไปนะคะตรงนี้นะคะใครที่แบบว่านอนดึกนะคะนอนดึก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 นะคะก็จะมีของตาตามแบบนี้นะคะนี่คือนอนดึกเหมือนกันนะคะ
นี่นะ
ตรงนี้แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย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 นะคะ ตรงนี้เรารู้สึกว่าสบายสบายสบายที่สุดแล้วกัน ผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลายไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องคิดอะไรผ่อนคลาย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 ได้เลยผ่อนคลายได้เลยผ่อนคลายได้เลยผ่อนคลายได้เลยผ่อนคลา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 ย ได้นะคะตรงนี้เป็นตัวที่ตามมาด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ไปจอดอยู่ด้วยกัน นะคะ ได้นะคะเพราะว่า นั้นเราก็จะ โอเคผมเราก็ รู้สึกผ่อนคลายนะครับ รู้สึกผ่อนคลายเนี่ยเราก็จะ เราคนที่ทำงานนะคะทำงานใช้สายตาเยอะนะคะ ทำไม่ได้ ตื่นตัวนะครับ โอเคนะคะโอเคนะคะโอเคนะคะโอเค โอเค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  โอเคโอเค ตอนนี้